สำนักงานคลังจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขอเสนอรายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 ในภาพรวมมีสัญญาณขยายตัวร้อยละ 26.7 เศรษฐกิจด้านอุปทานขยายตัวร้อยละ 36.9 ขยายตัวต่อเนื่องจากเดือนก่อนหน้า โดยพิจารณาจากดัชนีผลผลิตภาคบริการขยายตัวร้อยละ 65.9 ขยายตัวต่อเนื่องจากเดือนก่อนหน้า เนื่องจากจังหวัดจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยว อาทิเช่น งาน 4 วัด 1 วัง เมื่อครั้งต้นกรุง งานรำลึกสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เป็นต้น และเป็นพื้นที่ใกล้กรุงเทพ การคมนาคมมีความสะดวก ส่งผลให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวในจังหวัดและพักค้างคืนเพิ่มมากขึ้น สะท้อนจากภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดโรงแรม ภัตตาคาร และจำนวนนักท่องเที่ยวขยายตัว ดัชนีผลผลิตภาคอุตสาหกรรม ขยายตัวร้อยละ 11.9 ชะลอตัวจากเดือนก่อนหน้า ตามความต้องการสินค้าอุตสาหกรรมที่เพิ่มขึ้นในช่วงปลายปี และการบริโภคที่เพิ่มขึ้นอันเป็นผลจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ ทำให้ภาคอุตสาหกรรมต้องเพิ่มกำลังการผลิต โดยสะท้อนจากปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรม ขยายตัว เศรษฐกิจด้านอุปสงค์หดตัวร้อยละ-0.9 หดตัวจากเดือนก่อนหน้า โดยพิจารณาจากดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐ หดตัวร้อยละ-3.7 หดตัวจากเดือนก่อนหน้า เป็นผลจากส่วนราชการบางหน่วยอยู่ระหว่างดำเนินการจัดซื้อจัดจ้าง ประกอบกับผู้รับจ้างไม่ส่งมอบงานตามสัญญา ส่งผลให้การเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุน และรายจ่ายประจำหดตัว ดัชนีการบริโภคภาคเอกชน หดตัวร้อยละ-0.3 ปรับตัวดีขึ้นจากเดือนก่อนหน้า เป็นผลจากหนี้สินภาคครัวเรือนยังคงอยู่ในระดับสูง กำลังซื้อของประชาชนยังคงอ่อนแรง ประกอบกับสถาบันการเงินเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อ ส่งผลให้การบริโภคลดลง สะท้อนจากจำนวนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลจดทะเบียนใหม่ และจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่หดตัว ด้านรายได้เกษตรกรในจังหวัดหดตัวร้อยละ-53.5 ปรับตัวดีขึ้นจากเดือนก่อนหน้า เนื่องจากผลผลิตทางการเกษตรออกสู่ตลาดลดลง ประกอบกับต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นจากปัจจัยการผลิต เช่น ราคาน้ำมัน ปุ๋ยเคมี สารกำจัดศัตรูพืช และอาหารสัตว์ ทำให้เกษตรกรมีรายได้ลดลง ด้านการเงิน ปริมาณเงินฝากรวมขยายตัวร้อยละ 0.8 ปรับตัวลดลงจากเดือนก่อนหน้า สำหรับปริมาณสินเชื่อรวมหดตัวร้อยละ-3.5 ปรับตัวลดลงจากเดือนก่อนหน้า เสถียรภาพทางเศรษฐกิจ อัตราเงินเฟ้อทั่วไปของจังหวัดในเดือนพฤศจิกายน 2567 อยู่ที่ร้อยละ 1.0 จากการสูงขึ้นของดัชนีราคาหมวดอาหารบริโภคนอกบ้าน และเครื่องดื่มไม่มีแอลกอฮอล์ การจ้างงานหดตัวร้อยละ-0.2 ทรงตัวเมื่อเทียบกับเดือนก่อนหน้า ด้านการคลัง การเบิกจ่ายเงินงบประมาณรวมในเดือนพฤศจิกายน 2567 มีจำนวนเงินทั้งสิ้น 987.1 ล้านบาท เพิ่มขึ้นร้อยละ 15.7 เป็นผลจากพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี พุทธศักราช 2568 ประกาศใช้ โดยมีผลเมื่อ 1 ตุลาคม 2567 ประกอบกับจังหวัดติดตามเร่งรัดให้ส่วนราชการดำเนินการก่อหนี้ผูกพันและเบิกจ่ายงบประมาณให้แล้วเสร็จในไตรมาส 1 ส่งผลให้การเบิกจ่ายรายจ่ายลงทุน และการเบิกจ่ายรายจ่ายประจำเพิ่มขึ้น สำหรับผลการจัดเก็บรายได้ในเดือนพฤศจิกายน 2567 มีจำนวนเงินทั้งสิ้น 5,256.8 ล้านบาท ลดลงร้อยละ-15.8 เป็นผลมาจากสำนักงานสรรพสามิตพื้นที่พระนครศรีอยุธยา สำนักงานศุลกากรกรุงเทพ ส่วนบริการศุลกากรอยุธยา และส่วนราชการอื่นจัดเก็บรายได้ลดลง ขณะที่สำนักงานสรรพากรพื้นที่พระนครศรีอยุธยา และสำนักงานธนารักษ์พื้นที่พระนครศรีอยุธยา จัดเก็บรายได้เพิ่มขึ้น สำหรับดุลเงินงบประมาณขาดดุลจำนวน-450 ล้านบาท สำนักงานคลังจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขอขอบคุณส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ และหน่วยธุรกิจในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่สนับสนุนข้อมูลในการจัดทำรายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดครับ